การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจับมือกับการบินไทย จัดกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติทำดีถวายพ่อหลวง ในโครงการ Fly and Bike Thailand รวมจักรยานทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คัน ปั่นในเส้นทางกรุงเทพมหานคร จากอาคารสำนักงานใหญ่การบินไทยถนนวิภาวดีรังสิต สิ้นสุดที่วัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหาร รวมระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ร่วมกับบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน พร้อมด้วยผู้บริหารจากทั้งสององค์กร ประชาชนทั่วไปและดารานักแสดง พร้อมกันที่อาคารสำนักงานใหญ่การบินไทย เพื่อร่วมกิจกรรมในโครงการ Fly and Bike Thailand ปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเป็นการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาล ในการส่งเสริมให้คนไทยหันมาใส่ใจการปั่นจักรยาน และส่งเสริมสุขภาพเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม โดยเชิญชวนให้สมาชิกจากกลุ่มชมรมจักรยานต่างๆ และประชาชนผู้รักการปั่นจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน เข้าร่วมโครงการผ่านการลงทะเบียนออนไลน์ เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ในวันจัดกิจกรรม เริ่มพิธีการตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้า นาที ผู้ร่วมกิจกรรมได้ร่วมกันประสานเสียง ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีมหาราชา ได้รับเกียรติจากนายธวัชชัยอรัญยิก ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และนายจรัญพรโชติกเสถียร กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ให้รายละเอียดของการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ โดยกำหนดเส้นทางในการปั่นจากอาคารการบินไทยถนนวิภาวดีรังสิต มุ่งหน้าสู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ต่อไปยังจุดพักบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้า แล้วเคลื่อนขบวนไปยังสะพานพระรามแปด ลงอรุณอมรินทร์ และเดินทางสู่จุดรวมพลเพื่อถวายพระพร ณ โรงพยาบาลสิริราช หลังจากรับประทานอาหารกลางวัน ณ พิพิธภัณฑ์สิริราชพิมุขสถานแล้ว จะเคลื่อนขบวนสู่วัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหาร เพื่อร่วมสวดมนต์ถวายพระพรเป็นที่สุดท้าย
โครงการปั่นจักรยานวันนี้มีโครงการ Fly and Bike ก็ทางการท่องเที่ยวร่วมกับการบินไทยนะฮะก็เรามีเป้าประสงค์คือจะทำดีถวายพ่อหลวง ก็จะปั่นจักรยานไปที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับเพื่อถวายความจงรักภักดีต่อในหลวงนะครับก็เลยเชิญชวนประชาชนหรือผู้สนใจด้านจักรยานเนี่ยมาร่วมขี่ขี่จักรยานถวายพ่อหลวงนะครับการเข้าร่วมของนักปั่นจักรยานจักรยานเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันหกสิบเก้า คนครับก็ได้รับการตอบสนองที่ดี นะฮะแสดงว่าคนไทยเนี่ยมีความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวอย่างมาก แล้วก็เราก็เป็นเรื่องของสุขภาพด้วยเรื่องของ สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับวันนี้
เมื่อถึงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา ประธานในพิธีตีธงเพื่อปล่อยขบวนจักรยาน เก้ ร้อยเก้าสิบเก้า คัน ซึ่งจะปล่อยขบวนจักรยานผู้บริหารเป็นชุดแรก ตามด้วยขบวนจักรยานชุดที่ หนึ่งถึงห้า จำนวน ห้าร้อย คัน จากนั้นจึงปล่อยขบวนจักรยานชุดที่ หกถึงสิบ จำนวน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คัน ปั่นไปตามเส้นทางที่กำหนด สำหรับการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวด้วยจักรยาน ทั้งในประเทศและต่างประเทศร่วมกัน ระหว่างการบินไทยและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยจักรยานให้เกิดเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจ และส่งเสริมให้คนไทยและชาวต่างชาติ เข้าร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานที่จะเกิดขึ้นตามมาอีกหลายกิจกรรมในอนาคตข้างหน้า โดยมีแผนที่จะขยายการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวด้วยจักรยานนี้ไปยังภูมิภาคต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งเป็นการขยายตลาดนักท่องเที่ยวให้กับประเทศไทยได้อีกทางหนึ่ง ปัจจุบันกระแสการปั่นจักรยานท่องเที่ยวกำลังเป็นที่นิยมไปทั่วโลก ตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ตลาดการท่องเที่ยวโดยจักรยานภายในประเทศ ขยายตัวเพิ่มขึ้นปีละกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมครั้งนี้ นอกจากได้ร่วมใจภักดิ์ถวายความภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว ยังช่วยกระตุ้นส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยจักรยานเพิ่มขึ้นอีกด้วย